ป๊าดอันนี้ครับ เรียบร้อยเลย มาเบิ่งไม้นี่นะครับ เมื่อคืน ได้หาโต เมื่อคืนได้หาโตครับ ยามมื้อเช้านี่มา เก็บบ่วง โอ้หนาว สิบหกองศาครับพี่น้อง จังไดน้อไม้นี่ มีลุ้นอยู่ครับยามมื้อเช้าแบบนี้ มาเก็บบ่วง เออบัดเตงเลยครับอันนี้ นี่เลย บ่ผ่านบ่ผ่าน อันนี้ก็บ่ผ่าน หนูมันบ่ออกบ่นี่ คุยบักใหญ่เลยครับ นี่สะท้อนแสงแบบนี้นะครับ อุ้ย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  เรียบร้อยครับ อืมอันนี้ ป๊าดอันนี้ครับ เรียบร้อยเลย อู้ฝากจับอ่ะ สิรุด อู้ เรียบร้อยครับ มาเก็บ บ่วงครับ โอ้ยหนาว อู้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว พืดอันนี้ อืม อีกแล้วครับ โอ้หมานหมานหมานครับหมาน โอ้ เดี๋ยว เก็บโทรศัพท์ก่อนครับ โอ้ นี่ครับโอ้ ยันหวางเลยครับ เมื่อเช้า ได้สองโตครับเมื่อเช้า เมื่อคืนได้สี่โตครับ อืมมันคักครับ มันนี่มันคัก บ่ธรรมดาตัวนี่ ยามสองรอบครับ อันนี้รอบรอบสุดท้ายครับ โอเคครับผม สว่างเลยนี่ สอดแจ้งเลยครับ